จริงๆมันเป็นแผนประจำปีอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้ที่ผู้พันเขาบอกไปว่าจริงๆอ่ะเรา แผนเราประมาณ 3-4 วันแต่อุปสรรคที่สำคัญคือฝนนะฝนพอฝนตกเนี่ยมันก็ปฏิบัติไม่ได้ก็คาดว่าถ้าจะครบทั้ง4โซนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ กว่าๆบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยครับ
มันอยู่ที่เขา เราไม่เจรจาอยู่แล้วถ้าเขาขอเจรจามาแล้วเขามีความจริงใจคือไม่ต้องคลุมเครือทำหนังสือมาแบบคลุมเครือแบบ ขอประชุมแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ถูกไหมแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะไอ้เรื่องที่เราขอไปอ่ะยังไม่รู้เลย คุณจะคุยเรื่องนี้ไหมล่ะ ถ้าคุยเรื่องนี้มันก็จบไหมแต่มาเพื่อขอเชิญประชุมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็กรอบเรื่องมันมีอยู่แล้วนะเอาจริงแต่ว่ามันก็น่าจะเอื้อนเอ่ยมาหน่อย ถูกไหมก็เกรงว่ามันไปแล้วมันจะฟาวเหมือนทุกครั้งอ่ะไม่ได้อะไรขึ้นมาปฏิเสธหมดยื่นข้อเสนอไป แล้วมันจะเดินหน้าต่อกันยังไง
ไม่มีเงินเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็อด ไม่มีงานทำเลย แต่อยู่ครั้งนี้มันมีความสุขก็มีงานทำค่ะจ้า
ร้านมันปิดนะคะ
จะอยู่ไม่ได้
จะมาหางานทำค่ะ